สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเก้าอี้รับแขกของ siamtown us นะครับ รายการของเราแพร่ภาพทางสถานี ที เอ ที วี แล้วก็ทางเว็บไซต์ของ siamtown us ดอท คอม รวมทั้งบน Facebook ของสยามทาวน์ด้วยนะครับ แขกรับเชิญของผมในวันนี้นะครับ อาจจะเป็นบุคคลซึ่งคนไทยในลอสแอนเจลิสไม่ค่อยคุ้นหน้าเท่าไหร่นะครับ แต่ผมเชื่อว่าอีกไม่นานหลังจากนี้นี่คนคนนี้จะต้องเป็นคนที่หนังสือพิมพ์ทุกฉบับจะต้องลงข่าวเขานะฮะนำเสนอเขาให้กลายเป็นคนคุ้นเคยของคนไทยใน แอล เอ เหมือนกันนะครับ คุณประมุขอนันตศิลป์นะครับ สวัสดีครับคุณประมุขครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมเชิญคุณประมุขมาคุยกันในฐานะที่คุณประมุขได้ได้สร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้กับกับชุมชนไทยใน แอล เอ เราเหมือนกันนะครับโดยการเป็นคนไทยคนแรกที่ได้รับเลือกตั้งเข้าไปเป็นนายกของสโมสรโรตารี่มอนเทเรย์พาร์ค
ครับครับ ครับ
นะครับ ซึ่งเป็นสโมสรโรตารี่ที่สมาชิกส่วนใหญ่จะเป็นคนเชื้อชาติจีน
ครับผม
นะครับ โรตารี่ของมอนเทเรย์พาร์คนี่ก่อตั้งมานานหรือยังครับผม
ก็ประมาณหกสิบกว่าปีแล้วครับ
โอ้โห นานมาก
นานมากครับ
นานมาก
ครับ
เฉพาะส่วนใหญ่จะเป็นคนจีน เท่าที่พูดไป
เออปกติเมื่อก่อนนี้ก็จะเป็นฝรั่งเยอะครับครับแต่คือก็เหมือนกับมอนทรีพาร์คอะครับ
ครับ ฮะ
พอทีถ้าเกิดมีคนจีนเข้ามาเยอะพอคนจีนเข้ามาเยอะก็เป็นคนจีนเข้ามาเยอะมากครับครับ
ก็เป็น ครับผม แล้วแล้วคุณประมุขเข้าไปทำงานที่โรตารี่นี้ตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วยังไงถึงได้เป็นนายกสโมสรนี้ครับ
เอาผมเข้าไปก็สามปีที่แล้วอะครับครับก็คือคือคือผมว่าโรตารี่เนี่ยเป็นเป็นสโมสรที่
ครับ
international แล้วผมก็อยากจะมี
ครับ
connection อยากจะช่วยเหลือที่เมืองไทยอะฮะเพราะว่าเขามีเขามีเขามีเครือข่ายที่นู่น
อืม ครับครับ
ผมก็เลยเข้าไปครับ
ครับผม
ฮะ
เอ่อก่อนที่จะคุยกันถึงเรื่องเรื่องบทบาทหรือหน้าที่ต่างๆในโรตารี่อยากจะให้คุณผู้ชมได้รู้จักคุณประมุขในแง่ของความเป็นคนไทยคนหนึ่งก่อน
ครับ
เท่าที่ทราบคุณประมุขไม่ได้เกิดที่นี่เกิดที่เมืองไทย
ครับผม เกิดที่เมืองไทยครับเกิดและโตที่เมืองไทย
ครับ ครับ
ฮะจนถึง
แล้วหลังจากนั้นก็ไปเรียนหนังสือ
ก็ไปเรียนหนังสือไปต่อ high school ที่นิวซีแลนด์นะครับ
ครับ
ฮะ
แล้วก็พอจบจบจบ
แล้วก็
high school จากนิวซีแลนด์ก็มานี่
ก็มาที่อเมริกาครับครับ
ครับ มาเรียนที่
ยู ซี แอล เอ ฮะ
ยู ซี แอล เอจบทางด้านเศรษฐศาสตร์นะ
ครับ Major ฮะ International Economics เอ่อเศรษฐศาสตร์
ครับ ครับ ครับ
ครับ
หลังจากนั้นก็ทำงานงานล่าสุดคือปัจจุบันนี้ทำงานอะไรฮะ
ก็ก็อยู่ในวงการจิวเวลรี่ครับออกแบบดีไซน์จิวเวลรี่มาอยู่มาสิบกว่าปีแล้วครับแล้วก็แล้วก็ผมมาเปิดบริษัทของตัวเองก็ประมาณห้าหกปีที่แล้วอะครับ
ครับ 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 ครับ
ครับ
อยู่ในธุรกิจเครื่องเพชรเครื่องพลอยอะไรอย่างเงี้ยนะครับออกแบบ
ครับครับครับ
อ่าสั่งนำเข้ามา ด้วยอ่า
Custom Order นำเข้าครับทำทำนำเข้าแล้วก็ออกแบบพิเศษ
ครับผม ครับผม
ช่วงหลังๆนี้ก็จะเป็นเป็นเป็น Custom Design เลยครับ
ครับ
ครับทำเองออกแบบทำที่นี่เสร็จเรียบร้อยเลยครับ
ออกแบบออกแบบครับ ครับผม ก็สนใจก็ติดต่อคุณประมุขได้นะครับ ถ้าใครต้องการที่จะมีเครื่องประดับที่เป็นเป็นออกแบบเป็น custom ออกแบบสำหรับเราโดยเฉพาะอะไรเงี้ยนะ
แล้วก็ราคาส่งเลยฮะราคา
ราคาถูกด้วย
ราคาถูกเลยครับถูกกว่าที่เมืองไทยเลย
บอกว่าถ้าเป็นคนไทยนี่จะถูก ถ้าเป็นคนไทยนี่จะคิดราคาพิเศษด้วย
ราคาพิเศษแล้วก็ถูกกว่าที่เมืองไทยด้วยครับ
โอเคครับทีนี้คุณประมุขบอกว่าจริงๆแล้วเข้าโรตารี่เพราะว่า
ครับ แน่นอนนะ
อ่าจริงๆแล้วไปเริ่มต้นที่เมืองไทยคือเดินทางกลับไปเมืองไทยเหรอฮะ
เออ เออคือว่าผมได้ยินโรตารี่มานานละ
ครับ
แต่ เราพอดีเราคือว่าผมผมเป็นคนที่ว่าชอบชอบช่วยเหลือคนนะฮะ
ครับครับ
ก่อนหน้าจอยโรตารี่ผมก็จอยสโมสรต่างๆของของสโมสรของพวกขายเพชรขายพลอย
ครับ ครับครับ
ของคนที่เนี่ยฮะ
ครับ
แต่เราเห็นแล้วมันก็คือมันยังเป็นโลกแคบอยู่ฮะผมผมอยากจะเปิดโลกทัศน์ให้กับตัวเอง
ครับครับ ครับ
แล้วพอดีตอนนั้นเนี่ยเราก็ผมเพิ่งมีลูกลูกสาวผมได้อายุ
ครับ
ก็ประมาณนักหกเจ็ดเดือนนะผมอยากจะ คือว่าผมอยากเป็นตัวอย่างให้ลูกลูกด้วยครับว่าถ้าเกิดว่าเรา
อ๋อ
คือว่าผมโตในในครอบครัวที่ว่าเราชอบช่วยเหลือสังคมอะฮะ
อ๋อดีฮะดีครับ
ครับตอนที่เราอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยผมก็เออเราโตมาเราพ่อพ่อแม่ก็สอนให้ช่วยเหลือสังคม
ครับครับ
ผมก็อยากจะสอนลูกสาวผมให้อยากเป็นตัวอย่างให้ลูกสาวผมทำตามฮะคือเราไม่อยากบอกให้เขาว่าต้องทำอย่างนี้ทำอย่างนี้นะแต่นี่
แต่ตัวเองไม่ทำ
ต้องทำเป็นตัวอย่าง
อ่า
ครับผมว่า
แล้วก็เห็นว่าโรตารี่เนี่ยเป็นองค์กรที่เหมาะที่เราจะเข้าไปจอยเพราะว่ามีมีลักษณะ
มีเครือข่ายรอบโลกมันครับ
อ่าแล้วก็มีจิตอาสาจริงๆฮะ
แล้ว จิตอาสาแล้วคือว่าเออมันมันมันดีกว่า เป็นพวกสโมสรที่ว่าเป็น specialize ทั่วไปคือว่า
อ่า
เรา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 ได้ครบมีทั้งหมอมีทั้งนักธุรกิจ
ครับ
มีทั้ง lawyer มีอะไรพวกนี้หมดเลยครับคือว่ามันเปิดโลกทัศน์ให้เรา
ครับ ครับ อ่าคนทุกสาขาอาชีพเข้าไปรวมกันหมด
ครับ สาขาแต่เรามีแต่เรามีจุดมุ่งหมายเดียวกันเพราะเพราะเราต้องการจะช่วยเหลือสังคมอะครับ
ครับแล้วตั้งแต่เข้าไปจอยโรตารี่ของมอนเทอเรย์พาร์คซึ่งเป็นคลับใหญ่คลับเก่าแก่แล้วเนี่ยนะ
ครับครับ
เราได้ทำประโยชน์อะไรตัวคุณประมุขเองนะฮะได้ทำประโยชน์อะไรให้กับให้กับเพื่อนมนุษย์ทั่วไปรวมทั้งที่เมืองไทยบ้างหรือยัง
ทำแล้วครับ
ฮะ
ก็คือหลังจากก็คือ คือ ผมก็ได้ได้ไปช่วยสร้างหลังจากน้ำท่วมใหญ่ที่เมืองไทยนะฮะ
ครับ
ในปีเอ่อปีสอง
ปีที่แล้วใช่ไหมฮะ
ปีที่แล้วผมว่ามันมันปีสองเอ่อปีสิบเอ็ดใช่สองพันสิบเอ็ดใช่ไหมฮะฮะ
อ๋อโอเคครับ
ปีสองพันสิบเอ็ดฮะน้ำท่วมใหญ่ ก็เลย ผมก็ก็พยายามช่วยเหลือฮะนำเงิน นำเงินไปช่วยสร้างบ่อน้ำให้กับเด็ก
อืม
เด็กที่อยุธยาครับที่ไปสร้างห้องน้ำที่เขาถูกน้ำท่วมอะฮะ
ครับ ที่ถูกน้ำท่วมก็ไปสร้างให้ใหม่
ครับแล้วก็เป็นทำให้ผมได้มีโอกาสไปพบกับเพื่อนเพื่อนโรตารี่ที่เมืองไทยอะครับ
ครับครับ
ครับก็ทำให้ไปรู้จักกับโรตารี่ที่บางกะปิ
ครับ
ฮะแล้วหลังจากนั้นเราก็กลายเป็น sister club ครับ
ครับครับ
ครับ
ทำงานร่วมกับโรตารี่ที่เมืองไทยด้วยเพื่อที่จะ
ครับก็เลยรู้จักกับคนไทยฮะ
ดึงความช่วยเหลือกลับไปที่เมืองไทย
ดึงความช่วยเหลือกลับไปที่เมืองไทยแล้วคือปีที่แล้วเรามีไอ้ International Convention
ครับครับอ๋อใช่ใช่
ที่ที่เมืองไทยพอดีก็เลยทำให้ผมได้ไปเจอกับทุกคนเลยครับ
ครับครับครับ
แล้วตอนนี้ก็เลยได้มีเพื่อนที่
แล้ว แล้วโปรเจกต์ใหม่ที่ที่คุณมุกจะทำใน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 ฐานะที่เราเป็นนายกสมาคมปีนี้เราจะมีโปรเจกต์อะไรกลับไปเมืองไทยมั้งไหมฮะ
ที่เมืองไทยด้วย ปีนี้เราจะช่วยสร้างบ่อน้ำสะอาดให้กับเด็กที่ปราจีนบุรีครับ
อ๋อที่ปราจีนนะครับ
ครับเพราะโรตารี่นี่เรา specialize ทางด้านเอ่อช่วยเหลือสิ่งที่ว่า basic ครับที่ว่าคนต้องการนะฮะ
ครับ ครับครับ
ฮะอย่างพวกบ่อน้ำสะอาดช่วยเรื่องการศึกษาเรื่องโรงเรียนเรื่องอะไรพวกเนี้ยครับ
แล้วก็ก่อนที่เราจะคุยกันถึงเรื่องโรตารี่หรือว่า วัตถุประสงค์ที่คุณประมุขมาร่วมรายการของเราในวันนี้อยากจะ พูดถึงกิจกรรมที่เพิ่งผ่านไปสดๆร้อนๆอีกประการหนึ่งของคุณคุณประมุขนะฮะซึ่ง เรียกได้ว่าโด่งดังพอสมควรทีเดียวนะครับ
ครับ
นั่นก็คือกิจกรรมของการพับนกกระเรียนพันตัว
ครับผม
นะครับเป็นโปรเจกต์ที่ทำเพื่อที่จะอุทิศให้กับ เด็กๆที่ตกเป็นเหยื่อของความบ้าคลั่งที่ที่คอนเนคติคัตนะครับที่ที่โรงเรียนประถมแซนดี้ฮุกนะครับ
ครับผม ครับ
มีการพับนกกระเรียนต่างๆเล่าให้ฟังนิดนึงว่าเรื่องนี้ทำเพราะอะไรแล้วก็ได้รับการตอบรับยังไงบ้างครับ
อ๋อพอดีก่อนเกิดจากเรื่องเรื่องนี้เกิดขึ้นนะพอดีเรามีโปรเจกต์ที่จะไปสร้างสวนผักให้กับเอ่อโรงเรียน elementary school ที่ Monterey Park อะครับ
ครับ
แล้วผมก็ได้ไปติดต่ออาจารย์ใหญ่ที่นั่น the principal ครับ
ครับครับ
ก็ก็ก่อนสองสามเดือนก่อนจะจะมี shooting อะฮะผมก็ไปที่นู่นก็ไป survey the site ว่าต้องไปวัดต้องทำอะไรยังไงยังไงอะครับ แล้วพอดีพอดีเกิดไอเกิดเหตุที่แซนดี้ฮุกขึ้นมายิงกันขึ้นมาผมก็ทำให้ผมโอ้ย
ยิงเงินขึ้นมา
ผมเห็นเด็กๆเล็กๆพวกนั้นน่ะก็
อืม
เราก็รู้จักกับ principal
ครับ
ครับก็เลยทำให้โอ้ ก็โทรหา principal ว่าเราต้องทำอะไรอย่างหนึ่งเขาก็คิดอะไรไม่ออก
ก็กลายเป็นฮะ
พอดีฮะผมก็เลยผมก็เลย มีไอเดียอันนี้ขึ้นมาว่าเราน่าจะทำอะไรที่ว่าให้เอ่อ ที่ว่าให้เด็กๆเด็กๆมีส่วนร่วมได้ผมก็เลยนึกถึงเรื่องที่ผมเคยเคยได้ยินมาตอนเด็กๆอะฮะ
ครับ
ที่ไอ้พับนกกระเรียน
ฮะ
หนึ่งพันตัวของซาดาโกะอะครับ
ฮะ ฮะเด็กหญิงซาดาโกะนะครับครับ
ซายาโกะครับ เราก็ทำ research เมื่อก่อนนี้ผมก็ทำไม่เป็นเหมือนกันนะฮะหลังจากแซนดี้ฮุกมาผมก็ Google เอ่อ YouTube ว่าทำอะไรยังไงก็ไม่มีใครก็เคยทำกันก็เลยเอาไอเดียนี้ให้กับครูแล้วก็เรามาช่วยทำกัน
<laughs> ฮะ ฮะ
ฮะ
สุดท้ายก็คือได้
สองพัน
พันตัวจากจากของโรตารี่อีกพันตัวจากจากโรงเรียน
แล้วก็จะมีอีกหนึ่งพันตัวมาจากเมืองไทยด้วยครับ
อ๋อเหรอครับอ๋อเป็นเป็นโรตารี่เหมือนกันจากที่เมืองไทย
ครับ ครับเพื่อนๆที่เมืองไทยผมก็เอาไอเดียนี้ไปให้เขาเพราะเพื่อนๆที่กรุงเทพก็จากโรตารี่คลับที่เมืองกรุงเทพ
ครับ ครับ
เยาวราชครับก็ก็ก็จะส่งมาด้วย
ผม ผมเห็นเห็นเรื่องนี้แล้วผมชอบใจเพราะมีความรู้สึกว่านี่คือเรื่องของเด็กหญิงซาดาโอะกับซาดาโกะกับนกเรียนพันตัวมันเป็นเรื่องของญี่ปุ่นเป็นเรื่องของเอเชียเราอะนะฮะ
ใช่ครับ
เราก็นำวัฒนธรรมเอเชียของเรามาเผยแพร่ให้กับฝรั่งเขาด้วย
แล้วคือวัฒนคือว่าสิ่งที่ว่ามัน special ตรงนี้คือว่า มันเป็นมันเป็นคล้ายๆกับวัฒนธรรมของเอเชียที่ว่าทุกคนต้องมารวมตัวกันเป็น community ครับ
มาช่วยกัน
คือว่าเรามาทำช่วยกันแล้วเราจะมีความผูกพัน
อ่าฮะ
คือว่าสิ่งพวกเนี้ย มันมันทำให้เรามีความผูกพันกันนะครับมันทำให้เรารู้จักกันแล้วพูดทำอย่างนี้ได้มันก็ทำให้ผมรู้จักและคนหลายๆคนกว่าจะทำให้เรื่องมันเหมือนกับง่ายนะฮะว่าทำนกกระเรียงพันตัวแต่คือว่าจะไปให้เขาจะไปทำให้
ใช่ใช่ ใช่
display กับเขาเนี่ยผมต้องขออนุญาตทาง library ต้องไปติดต่อทางนู้นทางนี้
ฮะฮะ
ติดต่อที่นิวทาวอะไรเงี้ยครับ
ครับผมเรื่องราวของของคุณประมุขในในส่วนที่เกี่ยวกับนกกระเรียนพันตัวนี่ติดตามอ่านได้จากหนังสือพิมพ์ siamtown us นะครับเพราะว่าเรานำเสนอไปอย่างละเอียดแล้วอยู่บนเว็บไซต์ก็มีตอนนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องการที่คุณประมุขเป็นคนไทยคนแรกในโรตารี่มอนเทอเรย์พาร์คมันก็น่าที่จะเป็นสะพานเชื่อมให้กับคนไทยคนต่อๆไปเข้าไปทำงานมากยิ่งขึ้นนี่ก็คือวัตถุประสงค์ของการเปิดตัวกับชุมชนไทยในครั้งนี้
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าผมผม ผมรู้สึกว่าคนไทยทางด้านฝั่งของซานเกเบรียลวัลเล่มีเยอะครับ
มีเยอะมาก
ใช่มีเยอะมากนักธุรกิจใช่ผมเลยอยากให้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 คนไทยเนี่ยมาช่วยจอยที่โรตารี่กันฮะ
นักธุรกิจด้วย <laughs> ครับผม
ฮะ
ก็ก็จะได้ฮะ
แล้วอาหารของเราเนี่ย ไม่เหมือนกับโรตารี่ที่อื่นนะครับเราเราเสิร์ฟเรามีโต๊ะจีนครับ
มีตัวจีนปกติจะ
ครับเพราะปกติที่เราไปเข้าขับที่อื่นเนี่ยเป็นแค่สลัดกินแล้วก็ไม่อิ่มแต่ของเรานี่ดิ่มซำเลยครับ
<laughs> ปกติ ปกติโรตารี่เขาจะคุยกันเดือนละครั้งใช่ไหมฮะ
ไม่ครับอาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์ละครั้งนะฮะอาทิตย์ละครั้งกินติ่มซำกันเลยนะฮะที่มอนเทอเรย์พาร์คอร่อยมากทีเดียว
อาทิตย์ละครั้ง ดิ่มซำเลยครับอาหารดีครับอร่อยมาก
เบอร์โทรศัพท์ของคุณประมุขก็อยู่ที่หน้าจอโทรทัศน์ของทุกท่านนี้แล้วนะครับ สามารถที่จะโทรศัพท์มาสอบถามได้ว่าถ้าจะร่วมเราจะต้องทำยังไงบ้าง หรือสามารถที่จะช่วยเหลือโปรแกรมที่จะกลับไปสร้างบ่อน้ำสะอาดที่เมืองไทยยังไงได้บ้าง
ใช่ครับ
หรือโปรแกรมสร้างสวนผักในโรงเรียนที่มอนเทอเรย์พาร์คต่างๆเหล่านี้นะฮะเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจมากเลยนะครับ
ใช่ครับ
ก็คุยกับคุณประมุขได้เลย วันนี้เวลาของรายการเก้าอี้รับแขกหมดลงแล้วนะครับ ผมแล้วก็คุณประมุขซึ่งขออนุญาต ให้เครดิตตัวเองนิดหน่อยว่า เชิญคุณประมุขมาเปิดตัวกับชุมชนไทยเป็นเป็นรายการแรกนะฮะ <laughs> เราก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ
ครับผม
พบกับรายการเก้าอี้รับแขกได้ใหม่ในตอนหน้านะครับสำหรับวันนี้เราสองคนลาคุณผู้ชมไปแล้วครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ โอเค